ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วงนะครับ คือเก่าครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ที่โคกหนองนา บ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ มาเบิ่งภาพบรรยากาศหลังจากฝนตกห่ำเฮือน ฝนตกห่ำบ้านของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ เพิ่นใช้วิธีการเอาผ้าเต็นท์มาคลุมนะครับ ความเสียหายก็นิดหน่อยนะครับ บ่หลาย เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศโดยรอบของโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ นี่ภาพบรรยากาศ วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ เอาผ้าเต็นท์มาคลุมนะครับ คลุมเทิงหลังคา หลังจากแดดออกก็เอารื้อผ้าเต็นท์ออก รื้อผ้าเต็นท์ออก ตากแดดให้มันแห้งนะครับ บ่าวนิพนธ์หยุดงานครับมื้อนี้ ช่วงบ่ายว่าสิเอาปลาอยู่สระขึ้นมากินนะครับ เพิ่นสิตึกแหว่าซั่น สิพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่โคกหนองนา เบิ่งปลาว่ามีหลายส่ำใดนะครับ มื้อนี้ลองเบิ่งนะครับ สิมีการหว่านแห เอาปลาขึ้นมาตากแห้ง พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งก่อน เยี่ยมเบิ่งว่ามีปลาหลายหน่อยส่ำใดนะครับ ครับ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เบิ่งภาพบรรยากาศอีกทีหนึ่งครับ อัปเดต โคกหนองนา คอยติดตามชมในการหาปลาอยู่สระบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ เป็นภาพมุมไกลนะครับ ปลาสิหลายสิน้อยปานใดก็คอยติดตามชมนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ สิเอาปลาขึ้นจากสระนะครับ คอยติดตามชม การตึกแห นี่คือเต็นท์ผ้ายางนะครับ ที่คลุมเทิงหลังคา กันฝนฮำ กันฝนตกฮำนะครับ แต่ว่าความเสียหายก็บ่หลายนะครับ นิดหน่อย ตากแดดสักพักนะครับ ก็สามารถทำงานต่อได้ ซึ่งกระเบื้องก็มาฮอดแล้วนะครับ กระเบื้องก็มาถึงแล้ว นี่นะครับ เบิ่งฮู ถ้าเกิดว่าน้ำเข้าก็เข้าตามฮูที่บ่ได้ปิดไว้นะครับ ก็สิทำให้เกิดความเสียหาย เกิดสนิม เกิดหยังขึ้นนะครับ ก็เลยต้องตากให้มันแห้งก่อน ตากให้เหล็กแห้งนะครับ นี่นะครับ วิธีการเอาเหล็กขึ้นเก็บไว้เทิงหลังร้านนะครับ บ่ให้มันถืกสนิม มาพอดีครับวิโรจน์พาเพื่อนกันมาพอดี
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้มาฮอดพอดี ได้เลิกย่ามกันดีสิเอาปลาว่าซะมื้อนี้
<laughs>
มาเอาปลานำกันบ่
บ่ท่านจะเอาปลาบ่
เพิ่นสิเอาปลาครับมื้อนี้
ไปใช้เมดล่ะสัน
พักผ่อนอยู่พุ่นอยู่ครับอยู่เต็นท์พุ่น
โอ
โอ้
้
วันนี้คนพุ่น
<laughs> โอ
มาได้ไสครั้บมาได้ไส
โอ้มาแต่ สวนครับ
โอ้มาแต่สวน
ออกไปสวน
โอ้
ดีออกไปสวนแล้วทั้งสวนก็เลยมาพี่
โอ้
ซองเบิงก็น่าสันดอก
<coughs> บ่ได้เมื่อแล้วสนอวันนี้เนาะเอาปลานำกันเนาะสนอ
เอาปลาบ่
ครับเอาปลา
โอ้
เอาปลาคือไม่กินมาตากแห้งไว้
แม่นบ่ โอ้
ใช่ไหมบริพลเอาปลาใช่ไหม
คักกันแล้วสัน
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พลสิพาเอาปลาได้บ่เนี่ย
<laughs> โอ
บ่ฟ้าวก็ตึกแหมาไปกินแต่บ่มีแนวกินเนี่ย
้ คัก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 
ครับ
<laughs> ตากแดดไว้กินกับตำบักหุ่ง
<laughs> คักกันแล้วสัน
เบื้องแล้วความเสียหายเกิดขึ้นอยู่บ่ครับ
โอ้บ่ครับ
บ่เกิดเนาะ
สบายมาก
สบายมากเนาะ
ครับ
เฮาใส่ผ้ายางคลุมแม่นบ่
แมนแมนคุมโอ้ยคุมแล้วเรียบร้อยมื้อนั้น
อ๋อ ครับครับครับ
คุม
แต่ว่าก็ แปรในเขาอยู่ครับ แต่ว่าก็
บ่
แดดออกคือเดียวเพราะว่า
เขา
เออ
มันเปิดนะถนนเปิดมันอยู่
อืมอืม
กับตัวนี้ยังบ่แน่ใจแต่สิวานหน่อยมาเจาะ
อ๋อ
เพราะว่าเสื่อมเต็มหมดเลยตัวนี้
โอ้ตัวเทิงนี่
ตัวนี้
ตัวไก่นี่เนาะ
ตัวค่ำเนี่ยแม่นครับ
โอ้ โอ้
ที่นี่
ไม่เป็นไรเขาเราไม่ยากครับ
เพราะว่าตากแดดไว้ ตัวตากผ้าใบตากแดดนะเก็บของมาเท่าเนี่ย ไอ้พับพวกผ้าใบไว้
อืม โอ้
ตากแดดจักมือครับนี่จังสิเฮ็ดงานได้
ชอบกับเปียก
เปียกหมดครับเปียกหมดเลยอันนี้เริ่มเมียน
อืม
กล้องรถเชื่อมติมไว้เริ่มเมีย
เออ
นมาเบิดมันหลายแนวไหม
อืม เออ
เบื้องโต๊ะมาแตกสองแผ่น
โต๊ะหัก โอ้ โอ้เสียดายด้วยเนาะ เอาไม่เป็นไรแต่สองแผ่น มันแห้งลมมือนั่น
ครับ
ป่าอยู่ตกมาโลดฝนมาย่านนะย่านตะลมกันดอก
ครับ
ตี 3ผมลุกขึ้นมา รอบแรกเปิดตี
อืม
3ลุกขึ้นมามุ่งผู้เดียว
อืมอืม
ไตอยู่หั่น
โอ้มือนั้นเอาจนเด็กได้มือนั้นคุมมือนั้น
บ่ โอ้โคมเสียมาแล้ว
<laughs> คุมมัดเลย
ยังไม่ได้เก็บตัวครับ
<laughs> สจมาเห็นมามือคุม
บ่เห็นครับบ่เห็น
ไม่เห็นนะ
บ่ได้มาครับ
คุมผมมันเลย
เก็บตอนครึ่งพอได้มุ่งก่อนนะ
<laughs> อื
เก็บตอนครึ่งพอได้มุ่งก่อน
ม <laughs> เดี๋ยวเอาปลา บายบายจังเอา เดี๋ยวสิไปทาสีนั่นไว้ก่อน
โอเคนะครับ
สีไอ้ สีเหล็กโค้งราคาอยู่พุ่น
เอาไปยากอันนี้ผมแหว่านบาทเดียวเท่านั้นปลามันหลายแต่
ว่าโอ้โอ้
ผมคิดว่าตากแดดไว้พอได้
อืม
ปิ้งมันจะมาเฮ็ดเวียกกินกับตำหุ่งนี่นะ
จริงเนาะแมนแมนแมน
เฮ้ยมันบ่แม่นไปเอาปลาเหอะดอกบ่แม่นไปเอาปลาเหอะปลาเหยาะคือจังอยู่น้ำห้วยดอกเว้ย
บ้า เออ
วานบาทเดียวนี่ยันแต่มันเอาแหขึ้นบ่ได้เพิ่นตัวนี้
วานหัวอาหารลงในเมืองบ่
เออ
ครับ
รอ
เป้าเอไปใส่นี่
บ่ต้องวานเลยวาน
เขาเออยู่พุ่นครับ
นี่บาทเดียวครับดึงบ่ขึ้นหมดตัว
เขาเออยู่ห้องหมุนครับพุ่น
บ่ เป้าเอ
เขาเอส่งสัญญาณอยู่เขาเอ
มาพี่นะ เห็นในพลโทรหาอยู่ โอ้นี่
เดี๋ยวฟาไปท่าสีเอาปลาสักก้อนจังไป
ปลาสะก่อนบ่
ปลาสักก้อน
เอาแล้ว
บ่ต้องฟ้าวดอกมื้อนี้แม่นบ่นิพนธ์
งานเพิ่นนะครับอันนั้น
ฮะ
งานเพิ่นกับงานผมบ่ฟ้าวแล้วงานผม
ครับ
แต่งานเพิ่นเฮ็ดไว้
เขาส่งอีหยังมาให้
บ่นิพนธ์ได้มีเรามีเหยื่อล่ออยู่บ่หรือฟานวานเอาเลย
โอ้ย บ่ต้องรอแล้วครับตะวันมันสิเอาขึ้นได้บ่
แม่นบ่
ผมวานผมก็จะวานเครื่องนึงน่ะบ่วานแตกดอกเพราะคันวานแตกน่ะดึงขึ้นบ่ขึ้นดอกครับ
ครับ
ถามหลายครับ
ครับ
วานจะเครื่องนึง
มันบ่เอ คาดว่าสิเป็นผู้บ้านแห่บ่มื้อนี้จังได๋
เป็นผู้เก็บ
ผู้เก็บเนาะไผเป็นคนบ้านนิพนธ์บ่
บ้านนิพนธ์ครับ
บ้านนิพนธ์คนเก็บ
หาเบิ้งครับ
ครับ
ปลามันหลายโพดเอาไว้ตากแดดใส่ตาบักหุ่งก็สิคัก
แม่นบ่ อ๋อ
เนาะตากแดดทอดใส่กับตาบักหุ่งบักแตงใส่ก็สิคักว่ะ
ครับ ครับ
ดีกว่าปล่อยให้มันหลายซื่อครับ
ท่านผู้ชมครับที่เข้ามาชมคลิปนี้รอติดตามนะครับสิ
หลาย ปลาเตรียมสาอยู่30,000ตัว พัดไปซื้อตัวละ70 บาทมากินคู่มือไปละแม่นบ่นะครับ ก็เลย
เดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกครับ
ครับเดี๋ยวว่าเอกสิทธิ์ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน
ครับ ครับผมครับ
ครับ ค่อยถาเบิ่งค่อยถาเบิ่ง
ครับขอถ้าเบิ่งเนาะ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าจังว่ากัน
เอา
สิลงครับผมคลิปหน้า
คลิปหน้ากิน
สิถ่ายคลิปอันตอนว่านแหกินปลานะ
โอเคครับ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ติดตาม ต่อไปครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ